สวัสดีครับผมจากเกตอิมพอร์ตนะครับวันนี้นำเสนอนะครับรถ ATV 125cc ตัวบอดี้ใหญ่นะครับผมตัวนี้นะครับมาพร้อมกับไฟสปอตไลท์นะครับ LED 2 ดวงเลยนะครับผม นะครับนะอายุการใช้งานนานมากทนทานนะครับไฟหน้าอีก2นะครับไฟหน้า LED อีก2นะครับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผมพร้อมเลย นะครับนะแล้วตัวนี้ก็มากับเครื่องรุ่นยอดนิยมเลยนะครับตัวนี้ทนทานนะครับดูแลรักษาง่ายมาก นะครับเป็นระบบนะครับ4จังหวะ นะครับเติมน้ำมันแก๊สโซฮอลเบนซินนะฮะ9591 ได้เลยนะครับระบบเกียร์เป็นออโต้คลัตช์นะครับไม่มีคำว่าดับนะครับผมนะขับได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ขับง่ายมากเกียร์ก็กดเดินหน้า3ครับ3จังหวะ1 2 3นะครับส่วนเกียร์ถอยหลังนะครับก็กดจากเกียร์3มาเกียร์2เกียร์1เกียร์ว่างนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ถอยหลังอีกครั้งหนึ่ง ใช้ง่ายเลยทีเดียวนะครับผม นะครับขับไม่มีดับนะครับผมนะฮะลุยได้เลยนะครับผม นะครับง่ายมากนะครับรุ่นนี้นะครับข้างหลังมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านหลังด้วยนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับไฟเบรกหน้าไฟเบรกหลังขนาดใหญ่นะครับดิสเบรกนะครับผม นะครับผม นี่ครับแล้วก็มาพร้อมนี่ครับ เครื่องที่ดูแลง่ายมากครับทั้งลูกค้าและร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วไปสามารถดูแลเองได้ครับนะฮะที่เติมน้ำมันเครื่องนะครับใช้น้ำมันเครื่องยนต์4จังหวะเหมือนกับมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเลย นะครับผมนี่ฮะ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์กุญแจ นะครับสวิตช์กุญแจนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเบรกนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกหน้านะครับเบรกก็สามารถที่จะ จอดที่ทางชันได้นะครับล็อกได้ครับเหมือนเบรกมือรถยนต์เลยนะครับเนี่ยล็อกได้เลย นะครับผมนะฮะ ฝั่งนี้ก็นะครับผมก็จะเป็นเบรกหลังนะครับล็อกได้เหมือนกันนะครับนะฮะเวลาจอดบนเนินนะครับผม นะครับเปิดไฟหน้านะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็สัญญาณแตรนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองนะครับสตาร์ทเครื่องดูนะครับเปิดสวิตช์ครับผม ก่อนสตาร์ทต้องบีบเบรกทุกครั้งนะครับนะฮะฝั่งไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่บีบมันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับผมเมื่อบีบเบรกแล้วก็กดนี้ครับ สตาร์ทเครื่อง สตาร์ทติดง่ายมากเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับผมไม่มีดับครับผม ขับนะฮะลง เนินนนท้องร่องไม่มีดับครับผมนะครับเป็นระบบออโต้คลัตช์นะครับผม นะครับสนใจทักมาได้เลยครับนะครับที่เบอร์โทรและไลน์ 061 893 3976 นะครับผมนะฮะ นะครับกทมส่งฟรีนะครับต่างจังหวัดเรามีค่าส่งตามจังหวัดที่ไปส่งฮะส่งทั่วประเทศเลยนะครับผมสนใจทักมาเลยครับขอบคุณครับ